ข่าวดีแชร์ได้
จิตวิญญาณคุณครู ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ จะพามาพบครูดีศรีเนินขาม ครูดีในดวงใจของเด็กๆ ครูท่านนี้มีชื่อว่าครูดารารัตน์ปลายยอด ซึ่งคุณครูเห็นว่าสองหนูน้อยกำลังข้ามถนนใหญ่
เหตุการณ์นี้ก็คือเรากำลังขับรถกลับวิไลนะคะ แล้วระหว่างทางก็เห็นเด็กผู้หญิงสองคนนะคะกำลังจะข้ามถนน แต่ด้วยความที่ถนนมันเป็นสี่เลนค่ะ มันกว้างมาก แล้วก็ถนนเส้นนี้รถเยอะมาก ดารารัตน์นะคะ ก็เลยตัดสินใจจอดรถข้างทางทันทีอย่างไม่ลังเลเลยค่ะ แล้วก็รีบวิ่งลงไปช่วยเด็กผู้หญิงสองคนให้ข้ามถนนนะคะ เนี่ยค่ะ ตามคลิปเลย ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
คุณครูเห็นเข้าจึงรีบจอดรถลงไปจูงมือหนูน้อยทั้งสอง เพราะท่านมีประสบการณ์เหนือกว่า มองขวามองซ้าย เมื่อไม่มีรถก็จำเอาวิ่งกรูให้ข้ามฝั่งไปอย่างปลอดภัย เมื่อหนูน้อยทั้งสองถึงจุดหมายปลอดภัย